สวัสดีค่ะ FC ที่น่ารักทุกคน จะเข้าปีใหม่แล้วก็ขอให้โชคดีร่ำรวยเงินทอง สุขภาพแข็งแรง พี่ๆน้องๆ ลูกๆหลานๆ FC ที่น่ารักทุกคน ทั้งใกล้ทั้งไกลเนาะทั่วประเทศค่ะ ให้ร่ำรวยเงินทองเดินทางก็ขอให้ปลอดภัย ทั้งไปทั้งกลับนะคะ FC ที่เป็นกำลังใจให้กันและกันเสมอมาเนาะทุกคู่ทุกคน ลูกๆหลานๆ FC ที่น่าฮักทุกคนเนาะรวมอันปีใหม่แล้วก็ขอให้โชคดีเนาะสิ่งใดที่ไม่ดีก็ทิ้งไปนะคะเอาความใหม่ๆเข้ามาเนี่ยใดเราสิมีความสุขเราก็ทำไปนะคะ เออย่าก็เดินมาก็เจอยางวงพอดีนะคะ ทุกคนเนี่ยเปรียบเทียบเหมือนยางวงนะคะ ทุกคน วันๆอันถ้าเราจับไว้ มันก็จะเจ็บ ถ้าเราปล่อยวาง มันก็ไม่เจ็บนะคะ เปรียบเทียบอย่างบ่วง มันจะดีดดีดเข้าไปอ่ะทุกวันทุกวันดีดไปเนี่ยมันเจ็บไหมเจ็บ ถ้าเราปล่อยมันก็ไม่เจ็บค่ะทุกคน เปรียบเทียบคือกันกับอันนั่นแหละ เนี่ยเจ้ารักข่อยนะคะเพื่อนฝูงรักข่อย เจ้าต้องรักข่อยข่อยนะจะให้ได้ดังใจข่อยนะคะ ทุกคน เนี่ยให้ดังใจของข่อย แล้วมันไม่ได้เราไม่ปล่อยไม่วางดีดเข้าไปทุกวันมันก็เจ็บนั่นเอง เปรียบเทียบที่เราเดิน <coughs> เดินไปสะดุด ต่อไม้สะดุดอะไร มันก็เจ็บ แล้วเรามาคิดโอ้ยเจ็บใจตัวเองทำไมมันอันเดินไป เหยียบทำไมทะลุด นั่นแหละ คือว่าจิตใจเรายังไม่เป็นสุข เราต้องปล่อยวางเนาะปล่อยวาง เราไม่ต้องมาเก็บแต่มาคิดใส่ใจ มีอะไรเราก็ปล่อยทิ้งนะเราไม่ต้องไปจับมันปล่อยมันไป ถ้าเราจับไว้หลายๆเรื่อง อะไรมาโฮมกัน หลายเรื่องมาโฮมกัน แล้วเก็บไว้มีอะไรก็เก็บไว้แล้วไม่ปล่อย จับไว้อยู่อย่างเงี้ยมันก็จะเจ็บ มันดีดไปเรื่อยๆเนาะมันก็เจ็บ เนี่ย เจ็บไหมเจ็บนะคะ ทุกคนดีดไปแล้วมันเจ็บ ต้องปล่อย ถ้าเราปล่อยวางแล้ว จิตใจเราก็เป็นสุข แล้วไม่มีอะไร เราก็คือมีความสุขนั่นเองนะคะ <laughs> เปรียบเทียบให้ลูกหลานได้ดูว่า คำที่ปล่อยวางแล้วใจเราเป็นสุขไหม เป็นสุขค่ะ ถ้ามีหลายเรื่องอะไรเราเก็บเรื่องนี้เราก็เก็บ เรื่องนู่นเราก็เก็บ เอามาใส่ใจเรา อันนี้นู่นก็เก็บ อยากให้เป็นดังใจของเราที่เราให้คิดว่า เออ ตรงนี้ก็จะได้ใจเรา ตรงนี้ก็ได้ใจเรา มันเป็นไปไม่ได้ทุกคน เราต้องปล่อย ถ้าเราเก็บไว้นานๆ มันก็เจ็บ นั่นแหละ อย่าเก็บเนาะ สิ่งใดบ่ดีแล้วก็เอาทิ้งไปนะคะ อันเปรียบเทียบนี่แหละ อย่างนี่เจออันยางมาพอดี ย่าก็เลยคิดได้ เออ ถ้าเอามาลองดู ย่าเก็บมาก็ลองมาลองดูดีดเนาะ ดีดดูเบิ่ง มันก็ ถ้ามันดีดมือของเราเนี่ยมันก็รู้สึกเจ็บไหม เจ็บนะคะทุกคน เราต้องปล่อย ปล่อยวางแล้ว มันก็มีความสุข ไม่ต้องคิดอะไรมาก เนี่ย จิตใจเราก็อยู่นิ่งเป็นสุขนั่นเองนะคะทุกคน ก็ขอให้ลูกหลานทุกคน มีอะไรขัดข้องหมองใจหรือว่าอะไร แล้วก็ปล่อยวาง ไม่ต้องเก็บมาคิด ไม่ต้องเก็บมาเครียด ให้เรามีความสุข อยากกินหยัง อยากไปเที่ยวไสเราก็ไป กับเพื่อนกับฝูงเนาะ ไม่ต้องอคติอะไรมากมาย อันคำพูดของคน หรือว่าคำพูดของเรานี่แหละ ทุกคนเปรียบเทียบคำพูดของเรา พูดออกไปแล้วเราไม่ทันคิด หรือไม่ทันอ่าน มันผิดไหม บางทีมันก็ผิด บางทีมันก็ถูก เราต้องไตร่ตรองให้ดีว่า เออ เราจะพูดอะไรออกไป โดยที่ว่า เออ ให้มันถูกใจกับเพื่อนหรือฝูงทั้งหลายคนเนาะ อย่าให้คำพูดคำจา คำพูดของเราเป็นนายเรา ให้คำพูดคำจาของเรา คือเรานี่เป็นนายคำพูดของเรานั่นเองเนาะ ทุกคน กะบ่มีหยัง <laughs> ความคิดเล็กๆ น้อยๆ กะออกไปแล้วก็จะ โอ้ย อย่าว่า เออ ออกมาเพียงน้อ มาดราม่า บ่แม่นดราม่า อันนี้ย่าคิดว่า เออ มันก็ดีนะ ถ้าเรามาปล่อยวาง เราไม่ต้องเก็บ เราไม่ต้องคิดอะไรว่า โอ้ย ผู้นั้นมีอย่างนี้นะ ดีนะ เราไม่ต้องคิด แล้วเพิ่นได้ดี เราก็ดีใจด้วย เพิ่นมีอยู่มีกิน เพิ่นมีความสุข เราก็ดีใจด้วย นั่นแหละ เรามีส่ำใดเราก็กินไปตามนั้นเนาะ ยังไงก็ขอขอบคุณ FC ที่น่ารักทุกคน ที่คอยให้กำลังใจหรือว่า ติดตามทุกการติดตามทั้งเก่าทั้งใหม่ ก็ขอให้มีความสุขตลอดกาล เงินไหลมาเทมา ก็สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยตลอดไปทุกคน ก็จงมีความสุข การงานการเงิน จะปีใหม่แล้วเนาะ ก็ขอให้ราบให้รื่น ค้าขายก็ขอให้ขายดิบขายดีนะคะทุกคน ไหลมาเทมา คือน้ำคือท่า ออกมื้อเช้าก็ขอให้เข้ามื้อแลง ร่ำๆ รวยๆ ล่ะค่ะทุกคน ย่าก็พูดบ่ค่อยสนัดสะใดเนาะ ก็ขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อ FC ที่น่าฮักทุกคน เปรียบเทียบอันนั่นแหละ เดินมาเจออันเจอยางพอดีนี่ <laughs> ก็เลย โอ้ คิดได้ แล้วมาดีด ลองดีดมึง ไปดีดเบิ่งมือตัวเอง มันก็เจ็บนะคะทุกคนเนี่ย เจ็บ ก็เลยว่า เออ ถ้ามันดีดทุกวันนะเนี่ย ดีดเข้าแบบเนี้ย ดีดแบบนี้มันก็เจ็บนะคะทุกคน เจ็บ จากเมื่ออย่างนั้นแล้ว มันก็ต้องปล่อยวางจิตใจให้เป็นสุข เราไม่ต้องมาคิด เออ คนนู้นก็ต้องตามเราให้เป็นอย่างนี้นะ คนนี้ก็ให้ความคิดตรงกับเรานะ เป็นกับเรานะ มันไม่ใช่เนาะ มันไม่ใช่ หลายๆ คนมันก็คิดไม่เหมือนกันนั่นแหละ อย่าให้ยางอันนี้มันดีดเราทุกวันทุกวัน ถ้ามันดีดแล้วมันเจ็บ เราต้องปล่อยวางค่ะ <laughs> โอ้ มีอันกะขอขอบคุณหลายๆ ค่ะทุกคน FC ที่น่าฮักทุกคนเนาะ มาเจอกันใหม่นะ อย่าให้ไปเป็นอย่างนั้นค่ะว่า <laughs> คนเรามันก็ต้องปล่อยวาง หาเพื่อนหาฝูง หรือพี่ๆ น้องๆ รักกันไว้ลูกหลานเอ้ย ก็เหมือนที่เราเลี้ยงลูกหรือว่าเลี้ยงอะไร บางทีเราก็เลี้ยงได้แต่ตัว หัวใจก็อาจจะเลี้ยงไม่ได้ เพราะเติบโตมาแล้วเนาะ ความคิดมันก็เปลี่ยนแปลง <laughs> เปลี่ยนไปนั่นแหละ เปลี่ยนไปแล้ว ก็เปลี่ยนไปทางที่ดี คิดดี ทำดี ทำไปโลดลูกหลาน ทำดี ความทำดีน่ะ ไม่มีไว้ขาย อยากได้เราทำเอง แนวใดสิดีในตัวเรา แนวใดสิอันให้เกิดกับตัวเรา ความดีน่ะ มีลูกหลานมี แล้วแต่ว่า เออ เราจะทำไหม หรือเราจะไม่ทำ ย่าก็บ่มีดอกความรู้ลูกหลาน เรียนก็เรียนมาน้อย แต่เราก็พยายามทำดีไป คนเรามันต้องผิดพลาดกันบางทีเนาะ ก็อภัยกันได้ก็ให้อภัยกัน เจอกันใหม่นะคะทุกคน อย่าให้ยางมาดีดเรานะ ดีดเราเมื่อไหร่มันเจ็บ <laughs> ปล่อยวางค่ะ <laughs> ขอบคุณหลายๆ ค่ะ FC ที่น่ารักทุกคนนะคะ ขอให้เจริญเงินทองร่ำรวยตลอดไปนะคะ ลูกหลานทุกคน